สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดัดวอลลุ่มนะครับ วันนี้ลูกค้าของผมต้องการทำทรง Two Block นะครับ พอดีตัดทรง Two Block แล้วเป็นขอบนะครับ คือเป็นทรง Two Block ที่ไม่สวยนะครับ ด้านหน้าลูกค้าอยากไว้เป็นแสกข้างนะครับ เจ็ดสิบสามสิบ นะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ เวลาตัด Two Block เป็นสองชั้นสอง layer แล้วเนี่ย ก็จะเห็นเป็นขอบเด้งนะครับ ก็คือทรงไม่สวยนะครับ วันนี้ก็จะมาดัด volume ให้ลูกค้าได้ทรงสวยๆนะครับ แล้วเป็นแสกข้างสไตล์โอปป้านะ ก่อนที่เราจะไปม้วนไปทำ volume นะครับ เราก็ลงน้ำยาดัดก่อนนะครับ แล้วก็ไปล้างออกนะครับ แล้วเราก็มาหนีบม้วน volume ด้วยใช้เครื่องหนีบนะครับ คืออยากได้แค่โค้งนิดเดียวนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำยาโกรก อันที่เห็นในคลิปก็จะเป็นน้ำยาโกรกที่ผสมกับตัวบำรุงนะครับ แล้วก็ทิ้งระยะไว้แล้วก็ล้างออกนะครับ ที่เห็นในคลิปก็จะเป็นการดัดวอลลุ่มเรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นแค่โค้งตัว C โค้งนิดเดียวนะครับ พอให้มีวอลลุ่มสวยๆ ไม่ได้แบบหยิกฟูจนเกินไป จะสังเกตเห็นด้านหลังนะครับ ก็จะโค้งรับทรงนะครับ ก็จะเป็นทรง Two Block เป็นสองชั้นนะครับ โค้งลงมา ด้านหน้าก็ไว้เป็นแสกข้างนะครับ ซึ่งแตกต่างจากช่วงแรกๆเลยนะครับ ก่อนที่เรายังไม่ได้ดัดวอลลุ่มนะ ยังไงผมก็ขอฝากติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไอ จี Facebook นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ไว้แสดงผลงานนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ